นี่นะครับนะ ตัวนี้ก็เริ่มลื้อหน้าให้ให้หน้าตัวนี้ก็เริ่มลื้อแล้วนะครับนะ นี่ ลื้อพวก ต้นไม้น้อยๆนี่พวกนี้ เพิ่นก็สิไถนะครับ แต่ละไร่แต่ละไร่นี่มันสิเป็นประมาณสองไร่นะครับ มาเบิ่ง โอ้เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นครับ ไปเลยนะครับนะ พอดีผมมาเจอรถคันนี้นะครับนะ ช่วงตีห้ากว่าๆนี่ยัง มืดอยู่นะครับ โอ้ดังรถไฟผุนตัวนี้ โอ้เถียงนาน้อยนี่ น้องเอ้ยโอ้ เท่านี้มากคู่มือคู่มือครับตะดึกตะเศร้าเพิ่นมาเฮ็ดพี่สัง เพิ่นมาเห็นอย่างน้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หน้าให้นี่นี่ ผมว่าสามไร่เลยล่ะครับให้เดียวนี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นเป็นไผเพิ่นมาเห็นยังไงนี่ เฮ้ยนี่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 ครับ ปกติก็สิเห็นสองคนนะครับมานำ มีหญิงผู้หนึ่ง ตอนนี้ก็ยังเช้านะครับนะ ประมาณตีห้าก็จะหกโมงแล้วครับ ไปเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังครับ โอ้ไร่นี้ใหญ่ดีครับ ผมว่าเกือบสี่ไร่นะ ไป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  เบิ่งลาวกำลังก้มหน้าก้มตา เพิ่นนี่มีพิรุธ ฉะนั้นเราจะต้องไป ถามเบิ่งเพิ่น มาเฮ็ดหยังมากับไผ ไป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  โอ้กลิ่นจึกเลยนะครับ อ๋อมันจะเป็นแบ่งเป็นล็อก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 คือเดียวกับลุงปานปลูกนะครับ จะเต็มให้เลยนะครับนะ เพิ่นต้องมีคนซอยแน่นอนล่ะแต่มื้อนี้มาผู้เดียวผิดสังเกต โอ้ นะครับ แล้วก็อีก สองไร่นาตัวนั้น ผมว่าประมาณ บ่ต่ำแต่ละไร่นี่บ่ต่ำกว่าสามไร่ล่ะความกว้างมัน อืม โอ้ กว้างกว้างอีหลีกว้างอีหลีครับ ให้นี่ นะนี่ก็ มาเบิ่งนะครับ โอ้ล็อกนี้มันจะเป็นล็อก มักพริกครับ ปลูกพริกครับโอ้ เพิ่นปลูกพริกครับตรงนี้ อืม นี่ก็ต้นพริก พริกทั้งหมดเลยนี่ครับ โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ท่อน้ำนะครับ เจาะน้ำตามหัวไร่ปลายนาแหละครับมาใช้ แล้วก็จะมีสระอีกบ่องนึงนะครับ ผู้ครับ ตรงป่าพุ่นละครับ ก็เป็นสระดูดน้ำจากสระนั้นมาหด แล้วก็อีก สระอีกบ่องนึงก็อยู่พุ่น อยู่พุ่นนะครับนะ โอ้คนปลูกพริกเนาะ แต่ก่อนนี่ใช้คันโยกเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องแล้วครับคือคือการกับลุงปานเลยนะครับ ทันสมัยขึ้นทันสมัยขึ้น เบิ่งแล้วคือสิ เขาเบิ่งไกลๆนี่ก็บ่เห็นทางนะคือคนบ้านะครับ ย่างครับแล้วครับนั่นๆๆ นั่นๆๆ สิคือผีบ้าจังนึงครับ นั่นๆๆย่างก็อีลา นะครับ เอ๊ อืม พริก โซนนี้จะเป็นโซนมะพริกเลยครับครึ่งครึ่งหนึ่ง ใส่ท่อนี่เป็นพวกครับ ตรงพุ่นก็มีสระนะครับนะ บ่อน้ำ เพิ่นก็จก ให้เขาขุดจ้างเขาขุดบ่อ ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศนะครับนะคือลุงปานปลูกนะครับ โอ้นี่นี่นี่ครับ โซนนี่ครับ น่าจะประมาณไร่หนึ่งนะครับมะเขือเทศ ไร่หนึ่งนี่ก็ ถ้าบ่ใช้ถ้าใช้ถ้ามีคนหน่อยนี่ก็ ต้องโอ้ ต้องใช้เวลาต้องใช้กำลังคนนะครับ แล้วนี่สิปลูกอีกสองไร่นะครับสองไร่นะครับ ผมว่าบ่ต่ำกว่าสองไร่ละสองไร่นะ เป็นสี่ไร่ละครับ เกือบสิบไร่นะครับ สี่ไร่ แปดไร่ โอ้ผู้เดียวนี่ แล้วก็ยังย่างลงไปลงมา เพิ่นพ่นยานะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะพริกนะครับนะ กำลังตั้งต้นกำลังเริ่มแข็งแรงแล้วครับ ต้นมะพริกเริ่มแข็งแรงแล้ว ต้นมะเขือเทศก็กำลัง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกมานี่ สามสี่ปีแล้ว เท่าที่ผมเห็นมานะครับ เฮาก็สิบ่เข้าไปใกล้นะครับเพิ่นพ่นจักเพิ่นพ่นยาหยัง ถ้าเป็นยาฆ่าแมลงนี่ก็ อันตรายนะครับนะ ต้องพ่นก่อนแดดออกอีก เราจะไปถามเพิ่นนะครับจักไร่นะครับนะ ลุงซิดจักไร่นี่ลุงซิด จักไร่นี่
สี่ไร่
สี่ไร่ผู้ให้นี่ฮะ
สี่ไร่สามงาน
เจ้าเจ้าสิเบิ่งในใด
มัดอันนี้นะอัน
หมดนี่มันบ่
จี พี เอส
ฮะ
เบอร์ จี พี เอส เขา
โอ้ จี พี เอส มันก็แน่นอนแล้ว เจ้าเฮ็ดไว้ผู้เดียวบ่
สี่ไร่สามงานนะเฮิน
เจ้าเฮ็ดไว้อยู่บ่ผู้เดียว มันสิคั่วไหวนี่
โอ้ยังไหว
ฮะ
พ่อไหวบ่จะว่าหา
อืม
ไหว
อัน
เดี๋ยวมันนี่ยะไอ้
เจ้าคือบ่หาคนมาซอย หาหาเมียน้อยมาจากคนหา บ่ปากว่าเรื่องเมียน้อยบ่ปากแสดงว่ามีพิรุธเพิ่นนี่ อ้าว เพิ่นก็ตื่นตีสี่นะ มาทุกมื้อนะครับนะ ก็มาหยอกลุงซิดนะครับนะเพิ่นกัน ปลูกมะพริกแล้วก็ปลูกมะเขือเคือนะครับ ส่วนมะเขือเคือนี่เป็นเรื่องที่จุกจิกมากนะครับโรคภัย อ่ะก็แวะมาเล่นนำลุงซิดนะครับผู้ช่วยซิดบ้านปนนาไก่นี่ละ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งวิธีปลูกเพิ่น ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ